ดูดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ โดนกบโดน
เฮ้ยผมมา
สวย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  มาเล่นมาเล่นปะ เลียเลีย
มันจะสโลว์กูตัวที่สองแล้ววะ
กบนะอยู่ในพุ่มนะ
ดาบกูไม่ตรงวะกับ ดาบพี่ทำไมมันไม่ตรงวะ
ม้ามันแอบ nerf ครับช่วงนี้มัน โดน nerf มาครับแกบอก
ดาบพี่มันเบี้ยวอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ ที่มันออกเคียวชิ้นแรกไอ้เหี้ย
มันออกเคียวชิ้นแรกเหรอไหนวะ โอ้กูว่าแล้วทำไมแม่งตึง
ทาจิครับทาจิ
ท่านผู้ชมดูทาจิออกเคียวชิ้นแรกดิ
อันนี้คือเคียว